ข่าวที่น่าตกใจในเมืองแอตแลนตาเมื่อแม่คนหนึ่งบีบคอลูกชายจนเสียชีวิตเพียงเพราะเขาเป็นเกย์วันที่ 15 พฤศจิกายน 2017 เริ่มต้นขึ้นเหมือนเช้าวันธรรมดาทั่วไปในเมืองแอตแลนตาดวงอาทิตย์แห่งจอร์เจียสาดแสงทอดยาวเหนือเส้นขอบฟ้าของตัวเมืองนักเรียนรีบเร่งไปโรงเรียนผู้ปกครองเร่งรีบไปทำงานและชีวิตดำเนินไปตามวิถีที่คุ้นเคย สำหรับโจวานีเมลตันเด็กชายวัย 14 ปีวันนี้คือวันสุดท้ายของเขา อพาร์ตเมนต์อิฐสีแดงที่ตั้งอยู่บนถนนเวสต์วิลไดรฟ์ที่โจวานีอาศัยอยู่กับแม่ของเขาเวนเดลเมลตันดูเหมือนอพาร์ตเมนต์อื่นๆอีกนับไม่ถ้วนที่กระจายอยู่ทั่วย่านชนชั้นแรงงานของแอตแลนตาห้อง 247 เป็นบ้านของพวกเขามา 3 ปีแล้วเป็นอพาร์ตเมนต์2ห้องนอนเล็กๆที่สีในครัวเริ่มลอกเครื่องปรับอากาศทำงานเฉพาะเวลาที่มันอยากจะทำงานเท่านั้นแต่สำหรับโจวานีที่นี่คือบ้านอย่างน้อยมันก็เคยเป็นจนกระทั่งทุกอย่างเปลี่ยนไป เช้าวันนั้นโจวานียืนอยู่หน้ากระจกในห้องน้ำจัดเสื้อยูนิฟอร์มนักเรียนสีน้ำเงินเข้มของเขาดวงตาสีน้ำตาลเข้มมองกลับมาที่ตัวเองแฝงไปด้วยความมุ่งมั่นและความกลัวในวัย 14 ปีเขาสูงเกินวัยร่างผอมเพรียวและมีรอยยิ้มที่สามารถทำให้ห้องสว่างสดใสได้เมื่อเขายอมให้ตัวเองยิ้มแต่พักหลังๆนี้รอยยิ้มเหล่านั้นกลับหายไปทีละน้อย โจวานีเดี๋ยวจะสายแล้วนะเสียงของแม่ดังผ่านกำแพงบางๆทำให้เขาสะดุ้งเล็กน้อยมีน้ำเสียงแข็งกร้าวที่เขาคุ้นเคยเป็นอย่างดีในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา มาแล้วครับแม่เขาตอบกลับไปคว้ากระเป๋าสะพายหลังอย่างรวดเร็วด้านในกระเป๋าในช่องเล็กๆที่ซ่อนอย่างระมัดระวังมีเข็มกลัดรูปสายรุ้งอันเล็กๆที่โซเฟียเพื่อนสนิทของเขาให้มาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมันคือสมบัติล้ำค่าของเขาสัญลักษณ์เล็กๆที่บ่งบอกถึงตัวตนที่แท้จริงของเขา โรงเรียนมัธยมเวิลด์เป็นโรงเรียนมัธยมในแอตแลนตาทั่วไปทางเดินเต็มไปด้วยความวุ่นวายของชีวิตวัยรุ่นสำหรับโจวานีมันกลายเป็นเหมือนที่หลบภัยเล็กๆที่เขาสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างน้อยก็มากกว่าที่บ้าน ครูของเขารู้จักเขาในฐานะนักเรียนที่ฉลาดหลักแหลม โดยเฉพาะวิชาวิทยาศาสตร์ความฝันของเขาในการเป็นหมอไม่ได้ดูไกลเกินเอื้อมสำหรับใครก็ตามที่เห็นผลการเรียนของเขา ในช่วงพักกลางวันวันนั้นโจวานี นั่งอยู่กับโซเฟียวอชิงตัน ในที่นั่งประจำของพวกเขาใกล้หน้าต่างโรงอาหารแสงอาทิตย์เดือนพฤศจิกายนสาดส่องเข้ามาทำให้โต๊ะของพวกเขาอบอุ่นในขณะที่พวกเขานั่งเขี่ยอาหารบนจาน วันนี้ฉันจะบอกเธอโจวานีพูดเบาๆพลางเขี่ยมันบดบนจานของเขา โซเฟียเงยหน้าขึ้นทันทีผมเปียกของเธอแกว่งไปมาตามการเคลื่อนไหว บอกแม่ของนายเรื่องนั้นหรือ โจวานีพยักหน้าเสียงของเขาแทบจะเป็นเสียงกระซิบ เรื่องที่ฉันเป็นเกย์ โซเฟียวางส้อมลงทันทีใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความกังวล จีนายแน่ใจแล้วหรือจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นตอนที่มาร์กัสบอกพ่อแม่ของเขาแล้วแม่ของนายเธอไม่ได้เข้าใจอะไรแบบนั้นเลย โจวานียิ้มขมขื่นก่อนจะตอบกลับไปฉันรู้ดี แต่โซเฟียฉันไม่สามารถอยู่แบบนี้ได้อีกต่อไปการซ่อนตัวการแกล้งทำเป็นปกติ ความกลัวที่เธอจะรู้ความจริงด้วยวิธีอื่น มันกำลังฆ่าฉันจากข้างใน สิ่งที่โจวานีไม่รู้ก็คือแม่ของเขาได้เริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวเข้าด้วยกันแล้วเวนเดลเมลตันแม่เลี้ยงเดี่ยวอายุ 42 ปีที่ทำงานถึง2งานเพื่อประคับประคองชีวิตของพวกเขาได้สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของลูกชายในช่วงปีที่ผ่านมาด้วยความกังวลที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า วิธีการแต่งตัวของเขาเวลาที่เขาคิดว่าเธอไม่สนใจการสนทนาทางโทรศัพท์ที่พูดเบาๆและหยุดลงทันทีเมื่อเธอเดินผ่านหน้าห้องของเขาความห่างเหินระหว่างแม่ลูกที่เพิ่มขึ้นราวกับเป็นเหวลึกที่เธอไม่สามารถข้ามไปได้ เวนเดลเติบโตมาในครอบครัวเคร่งศาสนาในชนบทของจอร์เจียที่เส้นแบ่งระหว่างความถูกและผิดถูกขีดไว้ด้วยหมึก ที่ไม่มีวันลบเลือนและไม่มีใครกล้าตั้งคำถามเธอยึดมั่นในความเชื่อนั้นมาตลอดชีวิตใช้มันเป็นเกราะป้องกันตัวเองจากโลกภายนอกที่ดูเหมือนจะสูญเสียเข็มทิศทางศีลธรรมไปเรื่อย ฮ่าฮ่า การแสดงออกของลูกชายทำให้เธอรู้สึกเหมือนทุกสิ่งที่เธอเชื่อมั่นกำลังถูกคุกคาม บ่ายวันนั้นขณะที่โจวานีเดินกลับบ้านจากโรงเรียนทุกย่างก้าวรู้สึกหนักอึ้งกว่าปกติการจราจรของแอตแลนตาคึกคักอยู่เบื้องหลังใบไม้ที่ร่วงหล่นกรอบแกรบอยู่ใต้เท้าของเขาเขาฝึกซ้อมคำพูดในหัวนับพันครั้งแต่ไม่มีการเตรียมใจล่วงหน้าใดๆจะเพียงพอสำหรับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อเขามาถึงเขาพบว่าแม่กลับมาถึงบ้านก่อนแล้ว นั่งอยู่ที่โต๊ะกินข้าวเล็กๆของพวกเขายังคงสวมชุดพนักงานเสิร์ฟจากงานประจำของเธอแสงไฟเหนือศีรษะส่องลงมาทำให้เงาตกกระทบใบหน้าของเธอสีหน้าไม่อาจอ่านออกได้ แม่ครับโจวานีเอ่ยขึ้นน้ำเสียงสั่นเล็กน้อยเราคุยกันได้ไหม เวนเดลเงยหน้าขึ้นจากถ้วยกาแฟดวงตาหรี่ลงเล็กน้อย เรื่องอะไร เรื่องของผมเรื่องที่ผมเป็นใคร มือของโจวานีสั่นแต่เขาบังคับตัวเองให้พูดต่อไป แม่ครับผมเป็นเกย์ผมรู้มาสักพักแล้วและผมอยากให้แม่รู้ด้วย ความเงียบงันที่ตามมาเหมือนเวลาหยุดนิ่งชั่วนิรันดร์ จากนั้นราวกับเขื่อนแตกทุกอย่างระเบิดออกมาพร้อมกัน สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาจะถูกปฏิปต่อผ่านรายงานของตำรวจคำให้การของพยานและหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ปฏิกิริยาของเวนเดลเกิดขึ้นทันทีและรุนแรงเป็นการตอบสนองที่มาจากความอคติที่ฝังลึก และการไม่เข้าใจที่สั่งสมมาเป็นเวลานาน ไม่มีลูกของฉันคนไหนเธอเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่ดังขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า จะอาศัยอยู่ในบ้านฉันแล้วขัดต่อพระเจ้าแบบนี้ เพื่อนบ้านในห้อง 246 จะให้การกับตำรวจในภายหลังว่าพวกเขาได้ยินเสียงตะโกนเวลาประมาณ 6:15 เย็น มันเริ่มจากเสียงตะโกนที่ดังขึ้นเรื่อยๆก่อนจะบานปลายเป็นเสียงของข้าวของที่ถูกขว้างปาและเฟอร์นิเจอร์ที่ล้มระเนระนาด แม่ได้โปรดเสียงของโจวานีดังก้องไปทั่วทั้งอพาร์ตเมนต์ฟังผมก่อนแต่เวนเดลไม่ได้ฟังอีกต่อไปแล้ว ในความคิดของเธอมันไม่ใช่แค่เรื่องรสนิยมทางเพศของลูกชายแต่มันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอเสียสละทุกความฝันที่เธอเคยมีให้กับเขาทุกคำอธิษฐานที่เธอเคยกระซิบข้างเตียงของเขาเมื่อตอนเขายังเล็ก ในมุมมองที่บิดเบี้ยวของเธอโจวานีไม่ได้แค่ปฏิเสธค่านิยมของเธอแต่เขาปฏิเสธทุกสิ่งที่เธอเป็น การเผชิญหน้าทางร่างกายเริ่มขึ้นในห้องครัวจากการสร้างภาพจำลองของนักสืบในที่เกิดเหตุ เวนเดลคว้าเสื้อยูนิฟอร์มนักเรียนของโจวานีผลักเขาไปชนกับตู้เย็นแม่เหล็กติดตู้เย็นและกระดาษต่างๆกระจายเกลื่อนพื้นลิโนเลียมทั้งการบ้านรายการซื้อของและผลสอบคณิตศาสตร์ที่ได้คะแนนเต็มที่โจวานีเพิ่งนำกลับมาบ้านเมื่อสัปดาห์ก่อน ฉันแก้ไขเรื่องนี้ได้ เวนเดลตะโกนลั่นมือของเธอเลื่อนจากเสื้อของเขามาที่ลำคอของเขา โจวานีดิ้นรนมือของเขาพยายามแกะมือของแม่ออกจากลำคอแม้ว่า เขาจะสูงกว่าเธอแต่การทำงานหนักสองงานมาตลอดหลายปีทำให้เวนเดลมีแรงที่คาดไม่ถึง เมื่อนิ้วมือของเธอบีบรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆดวงตาของโจวานีเบิกกว้างด้วยความตระหนักที่น่าสะพรึงว่าแม่ของเขาจะไม่หยุด มิสซิสเจนกินจากยูนิต 245 จะให้การในภายหลังว่าเธอได้ยินเสียงดังสนั่นเวลาประมาณ 6:30 เย็นตามมาด้วยความเงียบที่น่าขนลุก เหมือนกับคนอื่นๆในอพาร์ตเมนต์เธอเคยชินกับเสียงทะเลาะกันจากห้องของเมลตันแต่ครั้งนี้รู้สึกแตกต่างแต่ก็ไม่มากพอที่จะโทรแจ้ง 911 1 มันเป็นการตัดสินใจที่จะหลอกหลอนเธอไปอีกหลายปี เวลา 6:45 เย็นโจวานีเมลตันนอนไร้การเคลื่อนไหวบนพื้นครัว เข็มกลัดสายรุ้งที่เขาพกไว้ในกระเป๋าเป้หล่นออกมาในระหว่างการต่อสู้ตกอยู่ข้างมือที่ยื่นออกมาราวกับเป็นสัญลักษณ์สุดท้ายของตัวตนที่แท้จริงของเขา เวนเดลยืนอยู่เหนือร่างของลูกชายชุดพนักงานเสิร์ฟที่เธอสวมอยู่ยับย่นและเบี้ยวผิดรูป มือของเธอสั่นขณะที่ความจริงของสิ่งที่เธอทำค่อยๆซึมลึกเข้ามาในจิตใจ เสียงนาฬิกาในครัวเดินดังชัดเจนนับเวลาที่ผ่านไปในโลกที่ไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เธอไม่โทรขอความช่วยเหลือ กลับกันเธอเดินเข้าไปในห้องของโจวานี และเริ่มรื้อค้นข้าวของอย่างเป็นระบบราวกับค้นหาสิ่งที่เธออาจพลาดไป เธอพบสมุดบันทึกของเขาซ่อนอยู่ระหว่างที่นอนกับฐานเตียงเต็มไปด้วยข้อความเกี่ยวกับการต่อสู้ของเขาความหวังและความกลัวต่อปฏิกิริยาของเธอ เธอพบธงสายรุ้งเล็กๆที่เขาพับไว้อย่างเรียบร้อยในลิ้นชักถุงเท้า เธอพบแผ่นพับที่พิมพ์จากชมรมสายรุ้ง เกย์ สเตรทอลิอานของโรงเรียนสอดไว้ในหนังสือวิชาวิทยาศาสตร์ของเขา ทุกการค้นพบเหมือนจะทำให้บางสิ่งในใจของเธอแข็งกระด้างขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า เมื่อถึงเที่ยงคืนเวนเดลเก็บกระเป๋าเล็กๆหนึ่งใบและยึดโทรศัพท์ของโจวานีไว้ เธอออกจากอพาร์ตเมนต์โดยไม่แม้แต่จะหันกลับมามองร่างของลูกชาย และล็อกประตูไว้ข้าง หลังเธอราวกับว่าเธอแค่กำลังออกไปทำงานในตอนเช้า การหายไปของโจวานีจากโรงเรียนในเช้าวันต่อมาทำให้เกิดสัญญาณเตือนครั้งแรก โซเฟียวอชิงตันรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติเมื่อเพื่อนรักของเธอไม่ตอบกลับข้อความใด ฮ่าฮ่า โจวานีเคยสัญญากับเธอไว้ว่าจะบอกผลลัพธ์ของการคุยกับแม่ของเขาและเขาไม่เคยผิดคำสัญญา เวลา 9 โมงเช้าระบบโทรอัตโนมัติของโรงเรียนโทรไปที่อพาร์ตเมนต์ของเมลตันเพื่อแจ้งการขาดเรียนของโจวานี เมื่อไม่มีใครรับสายพวกเขาจึงโทรหาเบอร์ฉุกเฉิน ซึ่งเป็นป้าของโจวานีชื่อแพทริเซีย แพทริเซียเป็นญาติฝ่ายพ่อของโจวานี และเธอรู้ดีถึงความตึงเครียดระหว่างโจวานีกับแม่ของเขา ทันทีที่ได้ยินข่าวเธอรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ฉันรู้สึกไม่ดีเลย เธอกล่าวกับนักข่าวในภายหลัง โจวานีเป็นเด็กดีเขาไม่เคยขาดเรียนและเมื่อทุกอย่างเป็นแบบนี้ฉันรู้ว่าต้องมีบางอย่างเกิดขึ้น แพทริเซียติดต่อไปยังกรมตำรวจแอตแลนตาและขอให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบสวัสดิภาพของเขา เจ้าหน้าที่มาร์กัส โรดริเกรส และซาร่าเฉินมาถึงยูนิต 247 เวลา 10:15 น.พวกเขาเคาะประตูหลายครั้งประกาศตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่และในที่สุดก็ตัดสินใจพังประตูเข้าไป เพราะพวกเขาเห็นกระเป๋าเป้ของโจวานีผ่านหน้าต่างแต่ไม่มีการตอบสนองใด ฮ่าฮ่า สิ่งที่พวกเขาพบจะติดตรึงในใจของเจ้าหน้าที่ทั้งสองไปตลอดชีวิต โจวานีนอนอยู่ตรงที่ที่เขาล้มลงเมื่อคืนก่อน ชุดนักเรียนยังคงเรียบร้อยยกเว้นรอยยับตรงตำแหน่งที่แม่ของเขาจับไว้ ภาพในห้องครัวบอกเล่าเรื่องราวในช่วงสุดท้ายของเขา เก้าอี้ที่ล้มลงกระดาษที่กระจัดกระจายและเข็มกลัดสายรุ้งเล็กๆที่หล่นจากกระเป๋าของเขา การสืบสวนดำเนินไปอย่างรวดเร็วหลังจากค้นพบร่างของโจวานี นักสืบมาร์คัส ทอมสัน ผู้มีประสบการณ์ในหน่วยสืบสวนคดีฆาตกรรมของแอตแลนตามานานกว่า 15 ปีเป็นผู้รับผิดชอบคดีนี้ เมื่อเขายืนอยู่ในห้องครัวของเมลตันในเช้าวันนั้น เขาสังเกตเห็นบางสิ่งที่สะท้อนตัวตนของผู้เคราะห์ร้ายอย่างลึกซึ้ง ปฏิทินที่ติดอยู่บนตู้เย็นที่เต็มไปด้วยใบประกาศความสมบูรณ์ในการเข้าเรียนและการประชุมชมรมวิทยาศาสตร์ที่กำลังจะมาถึง เขาเป็นแค่เด็กที่พยายามจะใช้ชีวิตของเขา ทอมสันกล่าวในภายหลังระหว่างการพิจารณาคดี เด็กที่มีความฝันมีแผนการเด็กที่ควรจะปลอดภัยในบ้านของตัวเอง แพทย์นิติเวชดร.ซาร่าเฉินระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่าเกิดจากการถูกรัดคอด้วยมือ รอยฟกช้ำที่ลำคอของโจวานีบ่งบอกถึงการต่อสู้ที่ยาวนานและทรมาน ร่องรอยการป้องกันตัวที่มือของเขาแสดงให้เห็นว่าเขาพยายามต่อสู้และดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด ผู้เคราะห์ร้ายสูญเสียสติไปหลังจากถูกกดคอเป็นเวลาประมาณ 2-3 นาที ดร.เฉินให้การในชั้นศาลว่าการเสียชีวิตเกิดขึ้นภายใน 4-5 นาที เขายังมีสติ และรับรู้ทุกอย่างเกือบตลอดการต่อสู้ ขณะเดียวกันเวนเดลเมลตันได้ขึ้นรถบัสเกรฮาวด์ที่มุ่งหน้าลงใต้ เธอใช้เงินสดในการซื้อตั๋วแต่เธอทำพลาดครั้งใหญ่ นั่นคือเธอเก็บโทรศัพท์ของโจวานีไว้ แม้ว่าเครื่องจะถูกปิดอยู่แต่สัญญาณสุดท้ายจากโทรศัพท์ของเขาถูกบันทึกที่สถานีรถบัสแอตแลนตา ภาพจากกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นเธอขึ้นรถบัสไปซาวานนาเวลา 5:30 น.ในชุดพนักงานเสิร์ฟ เธอนั่งอยู่ด้านหลังกอดกระเป๋าเบรโทรศัพท์ของโจวานี และพระคัมภีร์ที่เก่าและผ่านการใช้งานมานาน ผู้โดยสารที่นั่งร่วมทางเล่าให้ฟังภายหลังว่าเธอดูสงบนิ่งอย่างน่าขนลุก บางครั้งก็พึมพำคำอธิษฐานออกมาเบา ฮ่าฮ่า ตำรวจแอตแลนตาร่วมมือกับหน่วยลาดตระเวนรัฐจอร์เจียติดตามเส้นทางของรถบัส 3 วันหลังจากการเสียชีวิตของโจวานี เมื่อเวนเดลพยายามขึ้นรถบัสอีกครั้งเพื่อมุ่งหน้าไปฟลอริดาที่สถานีซาวานา เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าจับกุมเธอทันที เวนเดลเมลตัน เจ้าหน้าที่เจมส์คาร์เตอร์กล่าว คุณถูกจับในข้อหาฆาตกรรมโจวานีเมลตัน เธอไม่ขัดขืนเมื่อถูกใส่กุญแจมือ เพียงแต่พูดว่า ฉันทำในสิ่งที่ฉันต้องทำพระเจ้าจะเข้าใจ กลับมาที่แอตแลนตาชุมชนต่างสะเทือนใจกับข่าวที่เกิดขึ้น โรงเรียนเวสต์วิลไฮสคูลที่โจวานีเคยเป็นนักเรียนอยู่ชั้นปี 2กลายเป็นจุดศูนย์กลางแห่งความเศร้าและความโกรธแค้น นักเรียนที่เคยนั่งข้างเขาในห้องเรียนเคยทานข้าวกลางวันด้วยกันหรือแม้แต่เดินผ่านกันในทางเดินโรงเรียน ต่างก็ไม่อาจเข้าใจเหตุการณ์โศกนาฏกรรมนี้ได้ โซเฟียวอชิงตันที่หัวใจแตกสลายจากการสูญเสียเพื่อนรัก ได้กล่าวคำไว้อาลัยในพิธีจุดเทียนรำลึกที่จัดขึ้นในลานโรงเรียน เสียงของเธอสั่นไหวแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เธอแบ่งปันเรื่องราวของโจวานีที่เธอรู้จัก เขาอยากเป็นหมอ เธอกล่าวต่อหน้าผู้คนหลายร้อยคนที่มาร่วมงาน เขาอยากช่วยเหลือผู้คนเขากลัวที่จะบอกความจริงกับแม่ของเขาแต่เขาเบื่อที่จะซ่อนตัว เขาบอกฉันว่าฉันอยากถูกเกลียดในสิ่งที่ฉันเป็นดีกว่าถูกรักในสิ่งที่ฉันไม่ได้เป็น และตอนนี้เขาจากไปแล้ว เพราะคนที่ควรจะรักเขาโดยไม่มีเงื่อนไขกลับไม่อาจยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นได้ คดีนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศและสะท้อนให้เห็นถึงการต่อสู้ของเยาวชน LGBTQ ในครอบครัวที่เคร่งครัด รถถ่ายทอดสดของสถานีข่าวเรียงรายตามถนนเวสต์วิลเป็นเวลาหลายสัปดาห์ ผู้สื่อข่าวต่างพยายามสัมภาษณ์เพื่อนบ้านครูและเพื่อน ฮ่าฮ่า เพื่อทำความเข้าใจว่าแม่คนหนึ่งสามารถฆ่าลูกของตนเองเพียงเพราะเรื่องเพศได้อย่างไร มิสซิสเจนกินเพื่อนบ้านที่เคยได้ยินการทะเลาะครั้งสุดท้าย ร้องไห้ระหว่างการสัมภาษณ์ในรายการโทรทัศน์ ฉันน่าจะโทรแจ้งใครสักคนฉันได้ยินเสียงเขากรีดร้องแต่ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย มีเด็กอีกกี่คนที่กำลังกรีดร้องอยู่ตอนนี้และเราก็แค่เปิดเสียงทีวีให้ดังขึ้น การดำเนินคดีทางกฎหมายเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว สำนักงานอัยการภายใต้แรงกดดันจากชุมชนและองค์กรสิทธิมนุษยชนระดับประเทศ ได้ดำเนินคดีนี้ในฐานะอาชญากรรมจากความเกลียดชัง Hate Crime นอกเหนือจากข้อหาฆาตกรรมระดับหนึ่ง First Degree Murder การพิจารณาคดีเริ่มต้นขึ้น 6 เดือนหลังจากการเสียชีวิตของโจวานี ศาลกลายเป็นสัญลักษณ์ของการแบ่งแยกในชุมชน ฝั่งหนึ่งเป็นผู้สนับสนุนเวนเดลถือป้ายคำคัมภีร์ไบเบิล อีกฝั่งหนึ่งเป็นนักเคลื่อนไหว LGBTQ และผู้สนับสนุนถือธงสีรุ้งและภาพของโจวานี ภายในห้องพิจารณาคดีอัยการราเชล มาร์ติเนสได้สร้างคดีขึ้นอย่างเป็นระบบ เธอนำเสนอข้อความจากบันทึกของโจวานีข้อความจากโทรศัพท์ที่ส่งถึงเพื่อน ฮ่าฮ่า แสดงถึงความกลัวของเขา รวมถึงคำให้การจากครูที่สังเกตเห็นความวิตกกังวลของเขา ที่ทวีความรุนแรงขึ้นในช่วงหลายเดือนก่อนที่เขาจะเสียชีวิต การพิจารณาคดีของเวนเดล เมลตันกินเวลานาน 3 สัปดาห์ เปิดเผยชั้นแล้วชั้นเล่าของโศกนาฏกรรมในครอบครัวที่สะสมมานานหลายปี ฝ่ายอัยการได้วาดภาพของความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นการทารุณทางจิตใจ และสุดท้ายคือการไม่ยอมรับที่นำไปสู่การฆาตกรรม มิสเตอร์โรดริเกสครูสอนวิทยาศาสตร์ของโจวานีเป็นหนึ่งในพยานที่ให้การอย่างมีน้ำหนักที่สุด 2 สัปดาห์ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตโจวานีอยู่หลังเลิกเรียนเพื่อถามเกี่ยวกับคุณสมบัติการสมัครเรียนในหลักสูตรพรีเมด เขาให้การด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยอารมณ์ เขาวางแผนอนาคตไว้แล้ว เขาบอกกับผมว่าเขาอยากเชี่ยวชาญด้านจิตเวชศาสตร์วัยรุ่น เพื่อช่วยเหลือเด็กคนอื่นๆที่กำลังต่อสู้กับตัวตนของพวกเขา ฝ่ายจำเลยพยายามแสดงภาพของเวนเดล ในฐานะแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ทุ่มเทและดูแลลูกอย่างดีที่สุด แต่สูญเสียการควบคุมตัวเองในช่วงวิกฤตทางศาสนา ทนายความของเธอเจมส์ มอร์ตัน ได้พยายามลดโทษเป็นการฆ่าคนโดยไม่เจตนา voluntary manslaughter โดยอ้างว่าการเปิดเผยเรื่องเพศของโจวานี ได้กระตุ้นให้เกิดการตอบสนองที่เต็มไปด้วยอารมณ์ชั่วขณะ แต่หลักฐานกลับเล่าเรื่องที่ต่างออกไป ฝ่ายอัยการได้นำเสนอแล็ปท็อปของโจวานี ซึ่งมีการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับที่พักพิงสำหรับเยาวชน LGBTQ และกฎหมายการปลดปล่อยจากผู้ปกครอง Emancipation Laws ที่ถูกค้นหามานานหลายเดือน พวกเขายังแสดงข้อความที่ส่งถึงโซเฟีย ที่พูดถึงความเกลียดชังที่เพิ่มขึ้นของแม่ แม้กระทั่งก่อนที่เขาจะเปิดเผยตัวตนอย่างเป็นทางการ หนึ่งในข้อความที่ส่งเพียง1 สัปดาห์ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต ระบุว่าบางครั้งฉันเห็นแม่จ้องมองฉัน และมีสายตาแบบนั้นเหมือนกับว่าเธอรู้แล้ว และเธอเกลียดฉันเพราะมัน ฉันกลัวโซเฟียแต่ฉันไม่สามารถแกล้งทำเป็นคนอื่นได้อีกต่อไป หลักฐานที่รุนแรงที่สุดมาจากเวนเดลเอง ในระหว่างการซักค้านในศาล อัยการมาร์ติเนสได้ถามเธอเกี่ยวกับเหตุการณ์หลังการเสียชีวิตของโจวานี คุณไม่ได้โทรแจ้ง 911 มาร์ติเนสกล่าว คุณไม่ได้พยายามช่วยชีวิตเขา แทนที่จะทำอย่างนั้น คุณกลับเข้าไปค้นหาห้องของเขา เพื่อรวบรวมหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องเพศของเขาทำไม คำตอบของเวนเดลได้สร้างความสะเทือนใจไปทั่วห้องพิจารณาคดี ฉันต้องเข้าใจว่า ฉันล้มเหลวในฐานะแม่ตรงไหน ปีศาจมันเข้ามาหาลูกของฉันได้อย่างไร คณะลูกขุนใช้เวลาเพียง 6 ชั่วโมงในการพิจารณาคดี ก่อนจะกลับมาพร้อมคำตัดสิน มีความผิดฐาน ฆาตกรรมระดับหนึ่ง First Degree Murder พร้อมการเพิ่มโทษจากอาชญากรรมแห่งความเกลียดชัง Hate Crime Enhancement ผู้พิพากษาซารา ทอมสัน ได้ตัดสินลงโทษเวนเดล เมลตัน ให้จำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีการลดหย่อนโทษ ในคำแถลงขณะตัดสินโทษผู้พิพากษาทอมสันได้กล่าวกับเวนเดลโดยตรง คุณไม่ได้ล้มเหลวในฐานะแม่เพราะลูกของคุณบอกว่าเขาเป็นเกย์ คุณล้มเหลวในฐานะแม่เมื่อคุณเลือกที่จะยึดมั่นในอคติของคุณ แทนที่จะเลือกชีวิตของลูกคุณเอง ผลกระทบจากการเสียชีวิตของโจวานี และการตัดสินโทษของแม่ของเขาได้สั่นสะเทือนไปทั่วแอตแลนตาและพื้นที่อื่น ฮ่าฮ่ารัฐสภาได้เริ่มทำงานเกี่ยวกับกฎหมายโจวานี Giovanni's Law ที่มุ่งเน้นการเพิ่มโทษสำหรับอาชญากรรมที่เกิดจากความเกลียดชัง ต่อรสนิยมทางเพศหรืออัตลักษณ์ทางเพศ โรงเรียนเวสต์วิว ไฮสคูล ได้ก่อตั้งทุนการศึกษาโจวานีเมลตัน Memorial Giovanni Melton Memorial Scholarship ที่มอบให้กับนักเรียน LGBTQ ที่ต้องการศึกษาต่อในสาขาแพทยศาสตร์ หรือบริการด้านสุขภาพจิต ผู้ที่ได้รับทุนคนแรกคือโซเฟีย วอชิงตัน ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นนักจิตวิทยาเด็ก ที่เชี่ยวชาญด้านการบำบัดเยาวชน LGBTQ ที่ผ่านการบาดเจ็บทางจิตใจ อพาร์ตเมนต์ที่โจวานีเสียชีวิต ได้ถูกเปลี่ยนเป็นศูนย์ชุมชนสำหรับเยาวชน LGBTQ ชื่อว่าโจวานี Space ห้องครัวที่เขาใช้เวลาช่วงสุดท้ายของชีวิต กลายเป็นพื้นที่ปลอดภัย Safe Space 5 ปีหลังจากการเสียชีวิตของโจวานีเรื่องราวของเขายังคงเป็นทั้งคำเตือน และการเรียกร้องให้ลงมือทำ กลุ่มสนับสนุนสำหรับผู้ปกครองของเด็ก LGBTQ ใช้คดีของเขาเพื่อแสดงให้เห็นถึงผลกระทบอันสาหัส จากการถูกปฏิเสธ โรงเรียนทั่วประเทศได้เสริมสร้างนโยบายต่อต้านการกลั่นแกล้ง และเพิ่มทรัพยากรสำหรับนักเรียน LGBTQ ในการแถลงข่าวครั้งสุดท้ายก่อนเริ่มโทษจำคุกตลอดชีวิต เวนเดลเมลตันได้พูดกับนักข่าว ฉันคิดว่าฉันกำลังช่วยชีวิตลูกชายของฉันจากบาป แต่แท้จริงแล้วฉันได้กระทำบาปที่ไม่สามารถให้อภัยได้ สำหรับผู้ปกครองทุกคนที่กำลังต่อสู้กับการยอมรับตัวตนของลูกคุณ เลือกความรักเถิดฉันเลือกผิดและฉันก็สูญเสียทุกอย่าง แพทริเซียมารดาของโจวานี ปัจจุบันทำงานกับกลุ่มสนับสนุนสำหรับครอบครัวของเยาวชน LGBTQ เธอเก็บภาพถ่ายของโจวานีไว้บนโต๊ะทำงาน ภาพที่เขาอายุ 13 ปียิ้มกว้างในวันรับประกาศนียบัตรมัธยมต้นปีที่ 8 เขาไม่เคยได้เป็นหมออย่างที่เขาฝัน เธอกล่าว แต่เขาก็ยังช่วยชีวิตคนอื่นทุกครั้งที่เรื่องราวของเขาช่วยป้องกันไม่ให้พ่อแม่คนอื่นปฏิเสธลูกของตัวเอง ทุกครั้งที่มันช่วยให้เด็กคนหนึ่งมีความกล้าที่จะใช้ชีวิตตามตัวตนของตน จิตวิญญาณของโจวานียังคงมีชีวิตอยู่ เรื่องราวของโจวานีเมลตันจบลงอย่างน่าเศร้า แต่ผลกระทบของมันยังคงเปลี่ยนแปลงการสนทนาเกี่ยวกับการยอมรับความรัก และสิทธิพื้นฐานของเด็กทุกคนในการเป็นตัวเองโดยไม่ต้องกลัว ชีวิตที่สั้นและการตายอันน่าสลดของเขา กลายเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เตือนเราว่าค่าใช้จ่ายของการไม่ยอมรับ สามารถวัดได้จากชีวิตของมนุษย์